จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ วาระพิเศษนะคะ วันนี้คลิปพิเศษ เอ่อจะชี้แจงในเรื่องของวิชาของครูรุ้งที่เป็นวิชาสังคมศึกษานะคะ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครูรุ้งจะมีทั้งการสอนแบบไลฟ์สด แล้วก็การสอนที่มีประกอบด้วยวิดีโอที่เป็น YouTube ช่องของครูรุ้งเองที่ครูรุ้งทำไว้นะคะ ที่เป็น สาระความรู้เนี่ยนะคะ คือเดี๋ยวครูรุ้งจะปรับเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงตรงที่ว่า ในการที่เราเรียน YouTube เข้าไปแล้วเรียนปุ๊บครูรุ้งก็จะมีแบบฝึกหัด ตามมา จะมีแบบฝึกหัดตาม ซึ่งเป็นลิงก์ Kahoot ซึ่งนักเรียนทุกคนก็เข้ามาทำกันกันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทำได้ดีมาก แล้วก็เป็นการวัดประเมินผลอย่างอย่างดีมากเลยนะคะสำหรับเกม Kahoot ลิงก์ Kahoot นะคะ ทีนี้ครูรุ้งก็เลยเฮ้ยเราสามารถทำให้นักเรียนสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยการพอดูคลิป วิดีโอสอนเสร็จแล้วเนี่ยสักสิบห้านาทีเนี่ย ครูรุ้งก็จะแปะลิงก์ ทำแบบทดสอบไว้ที่ใต้ใต้ช่อง YouTube ของครูรุ้งเลยนะรายการนั้นๆนะคะ จะได้ไม่ต้องแยกแปะสองลิงก์เพราะว่าทุกวันนี้ครูรุ้งแปะเป็นลิงก์คลิปสอนปุ๊บแล้วก็ตามด้วยอีกลิงก์หนึ่งโพสต์แปะกลายเป็นสองโพสต์เนาะฉะนั้นบางครั้งมันอาจจะคั่นด้วยรายการรายการอื่นก็อาจจะไม่ต่อเนื่องหรือว่าอาจกลัวว่าเด็กๆจะหายากทีนี้ครูรุ้งทำคลิป YouTube เสร็จปุ๊บครูรุ้งก็เอาลิงก์ข้อสอบแบบทดสอบเนี่ยมาแปะไว้ใต้ลิงก์เลยฉะนั้นพอนักเรียนดูคลิปสอนเสร็จแล้วปุ๊บก็กดที่ลิงก์ที่ในช่อง YouTube ในในใต้ช่องวิดีโอนั้นได้เลยนะก็ไม่ต้องไปหาลิงก์ที่อื่นเพื่อที่จะทำแบบทดสอบก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ครูรุ้งจะขึ้นภาพให้ดูนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือช่องช่องของครูรุ้งเห็นไหมคะอืมเป็นช่องก็จะมีข้อมูลเยอะแยะทั่วไปเพราะครูรุ้งจะทำเป็นเกร็ดความรู้ทั่วไปนะคะค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะวิชาสังคมกับคณิตศาสตร์แล้วยิ่งสังคมเนี่ยเป็นการเรียนเขาเรียกว่าเรียนสิ่งเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราทั้งหมดหลายๆอย่างฉะนั้นเวลาคุณรุ้งไปตรงไหนไปสถานที่สำคัญสำคัญนะคะเด็กๆก็จะได้เห็นภาพด้วยแล้วก็พร้อมกับบรรยายประวัติศาสตร์โบราณคดีต่างๆไปด้วยนะคะฉะนั้น คือต้องเห็นภาพเนาะ <laughs> มันต้องเห็นภาพโดยเฉพาะวิชาสังคมฉะนั้นพอทำเป็นวิดีโอเสร็จแล้วปุ๊บเห็นไหมคะแล้วก็กดช่องเข้าไปอย่างเช่นขนมหินฝนทองอ่ะเรื่องขนมหินฝนทองเราก็จะได้ความรู้ทั้งสังคมแล้วก็ภาษาไทยด้วยคหกรรมด้วยการทำขนมสมัยโบราณกรุงศรีอยุธยานะคะฉะนั้นเนี่ย ได้องค์ความรู้ค่อนข้างเยอะฉะนั้นพอดูคลิปเสร็จปุ๊บลูกกดลิงก์เลยค่ะเห็นไหมคะจะมีลิงก์ที่คุณลุงวงไว้ตรงสีม่วงๆแอบดูเสร็จปุ๊บกดที่ลิงก์ข้างใต้ตรงนี้ได้เลยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะจะได้สะดวกยิ่งขึ้นรวบรวมเป็นที่เดียวกันนะคะไม่ไม่แยกออกเป็นหลายๆ หลายๆหลายๆแปะคลิปหลายอย่างเนาะ